มีวักกี้เห็นยัง
เห็นแล้วกำลังมาเอา
เฮ้ยมันพวกเชลตรงเชลมันก็ไกลเหมือนกันอ๋อเชลไปพวกฟูรี่ไป
ตรงบ้านเลยนะเป็ด
ร้อยคนเดียวนะ ได้เลย
แต่ที่พี่ขีดอะคือว่างหมดนะถ้าเกิดมันแบบมันเกิดมาแล้วเป็นกลางเราเข้าไวเราก็ได้เหมือนกันนะ
ทีมต้องมารับกูนะ
แต่
โอเค
ก็ไม่ต้องไวมากเอามีปืนอะ
เออ
มีปืนแบบจับๆหน่อย
โอเคกูมี M4 แล้วพร้อมไป
ไปไอ้เหี้ยกูเอสเคสละโอ้โห
โอ้โห
ล่าง
พี่กินทางผ่านรับโบนะฝั่งรับโบด้วย
เออเดี๋ยวพี่ฟาร์มบ้านหลังเดี๋ยวเรารีบไปเหมือนเดิม
ผมจะรีบไปฟาร์มฮาร์เบอร์
ฟาร์มตรงนี้ให้โบใช้เวลาตรงนี้ฟาร์มให้ครบก่อน
ไอ้ฟูรี่น่าจะลงมิลินี่หว่า อย่างเสิร์ชอย่างเสิร์ช
พี่บอกกูกดอะไรไม่ติดเลยวะ
คนถ้าเกิดอย่างนี้วงคนที่อยู่ข้างล่างก็จะมีแค่ฟูรี่ป่ะไม่น่ามีลำพูนป่ะ ใช่ป่ะเพื่อน
ใช่ไม่มีลำพูน แค่ฟูลี่เลย ฟูลี่กับไบท์อ่ะ
FW ตัดใครไปไม่รู้น่ะ SPA
SPA
กับรถชน
มีแค่ฟูลี่กับไบท์เว้ยที่อยู่ข้างล่าง
ใบนี่คือลงไหนเพื่อน
โนโวไบท์อ่ะ
โนวรัสโนเย
ไอเนี่ยเหลือให้ฟาร์มนะโกดัง2โกดังอ่ะ
รอพี่กินอยู่กูรอ
บีไม่เคยฟาร์ม
เออละมา
พี่กินอยู่
มาไปรวม
ละ มาละ
คือกูมีความรู้สึกว่า ตรงเนี้ยเราน่าจะเอาทันนะ
ว่ามันไม่ค่อยมีใครไปอยู่อยู่แล้วอะ
ใช่แล้วฟูลี่มันไม่ได้แบบไปเล่นอยู่กันบ่อยๆอ่ะใช่ป่ะผม มาร์คหนึ่งว่ะ
ใช่ฟูลี่มันไม่เล่นอยู่แล้ว
คราวที่แล้วเราก็เข้าไปได้อ่ะ
ถ้าเราไปไวจริงกูว่าทัน
ไปปะ
แต่ว่าเราต้องเช็คดีๆไว้ว่าไอ้พวก มันลงไมต้าเนี่ยมันจะเข้าไปไหม
เนี่ยกูมารอที่เรือแล้วนะเว้ยตอนนี้คือเราต้องขึ้นเรือนะ 230อ่ะบี
ถึงแล้วจะถึงแล้วครับจะถึงแล้ว
เอาขึ้นเรือเลยเหรอ
ใช่ 230 230นะคือขึ้นเรือ
ขึ้นเรือ 230 230 ขึ้นเรือ230ขึ้นเรือออกแล้วเว้ย
เจ็ดแม่กูไกลกูต้องวิ่งไอ้ยกูวิ่งไปเอารถตัวเองดีกว่า
เขาเรียกนะพวกมึงต้องจำตรงนี้กันหน่อยไป
เออ
ให้กูคิดว่าทุกคนมันไม่มีของไงแล้วกูแบบว่าให้ฟาร์มคนละโกดังอ่ะ
กูก็ไม่มีเหมือนกันไอสัตว์มีแค่นี้แหละ
เดี๋ยวต้องกลับปะเนี่ย
ไม่ต้องกลับ
ลงมาเลยพี่ เก็บแท่งมาให้อันหนึ่งนะ
ครับผม
ตัดเสียไป30 วิไอ้เหี้ย
ไม่เป็นไรเพื่อน
ไป
go
กูบอกว่ากูฟูนะ F4 เต็มทุกช่องมีนี่ คูณ8ด้วยเหี้ย
เออคุณแปด
โถ่ไอ้สัตว์ของจริง
กูคือกูฟูอ่ะเนี่ย <laughs> บ้องมันเริ่ม
เดอะแบกไอ้เหี้ยตาเนี้ยคนอื่นไม่มีเหี้ยเลยดิ
เฮ้ย
ไม่เดี๋ยวเอาไป
เฮ้ย ไอ้ยี่โบSLR คูณ 6เฮ็ดแม่
ไอ้เจ้ากระโดดไอ้สารบอกไม่มีของไอ้เหี้ย
แค่นี้แหละที่เหลือไม่มีแล้ว
โอ้ยยังก็ครบไอ้สัตว์
เอาจัดนะ
ฮะเอดอกระบอกเดียวแล้วครบของแต่งไม่มีเลยนะ
ไอเป็ดนี่หันหลังมาหากูก่อนมึงจะได้เอาไปเล่น
นี่โบของแต่งโบอันมา
โอ้
เอาไปด้วย
เดี๋ยวเพื่อน
เอดอกระบอกเดียวไอ้สัตว์ของแต่งแทบไม่มีเหี้ยเลย
ไป ใครยาน้ำเยอะปะ
เดี๋ยวนะมีป่องเดียว
แยกกันไปหารถแยกกันไปหารถ
ตามกอง
เออเหมือนเดิม
เราจะรีบมูฟเข้ามาร์กหนึ่งไว
ไม่ขึ้นบ้านเหลืองนะ
ไม่ขึ้น
ไม่ต้องขึ้นแล้วปล่อยไปเลยนะบ้านเหลืองอะ
ต้องโฉบฟาร์มไม้ขวานะพี่
คราวที่แล้วที่เราเข้าไปได้มาร์กหนึ่งอ่ะคือแข่งใช่ปะ
ครับพี่
ไม่ใช่ซ้อมใช่ปะที่คราวที่แล้วเราเข้าไปอ่ะ
ไม่ชัวร์ว่ะ โอ้ขวาไม่มีรถเลย
ไม่ชัวร์เหมือนกัน
น่าจะซ้อมเป็ด
อ๋อเหรอโอเค
นะครับ
โอ้เราไม่มีอะไรเพื่อน
วิ่งวิ่งวิ่ง
มีขวาไกลว่ะพี่กิน ขวาไกลมาร์คสาม
ขวาไกล โอเค
กูจะวิ่งไปอย่างนี้เลย
อ๋อแข่งช็อต FW ใช่ไหมจำได้ละเออแข่ง
ใช่
พร้อมถูกแล้ว
เอาเหรอ
วิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งเลยแล้วแต่ถ้าพี่แปลรถได้ก็เอาแต่ถ้าเกิดวิ่งได้ก็วิ่ง
พี่ไป
เฮ้ยแข่งไอ้เหี้ยกูคิดกู
แข่งดิ ไม่งั้นเราไม่คุยกันหนักหรอก
แข่ง ใช่แข่ง
มาเร็ว
ไอ้แบริวเหลือว่ะ
ไม่ฟา
อยากได้มากเลยอ่ะ
ไม่ฟาร์มแล้วไอ้เหี้ยวิ่งเลย
เออ นี่เป็ด
เราทันเว้ยเพื่อน
พี่มีรถจี๊ปไว้แป๊บเดียวจะถึงละ
เดี๋ยวพี่กับโบว่าวิ่งไปก่อนแล้วเดี๋ยวไปส่องให้ <coughs> ยังไงฟูลี่มันก็ขึ้นนี่เว้ย
แม่งไกลสัตว์เลยเนี่ยรถคันนี้
มันก๊อตเกินที่จะไม่ขึ้นอ่ะ โบไหนแล้วเพื่อน
โป้งเลยเพื่อนกูสับปืนแล้วด้วย
คูณมึงมีป่ะเพื่อน
มียัง
มีแล้ว Time for อ่ะสวย แล้วไอ้พวกส้นตีนด้านหลังเราเราจะตามมาแล้ว
มีใครมากูนะ
เฮ้ยมีคนยิงกู
ขอน้ำขึ้น
ขึ้นรถ
กูรอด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 
กูไม่รอด
เรือฉลามขึ้นเรือฉลามขึ้น
มึงไม่รอดเหรอเพื่อนมันไม่รอดวะ
โอ้ให้กูสองนัดโอ้สองนัด
กูไม่มี
สโมก
สโมก
ดีต้องมึงละ
ก็ไม่มี
ว่าอะไรไอ้เขาเรียกพี่กิมมีรถ
โอ้อึ้งไว้เดี๋ยวพี่มาแป๊บเดียว
มันยิงมึงตรงไหนเพื่อน
บ้าน
แป๊บเดียวผมจะถึงแล้วแป๊บเดียวเดี๋ยวกูไปรับมึง
ต้องสโมกนะเว้ย
ถอยมาถึงหินแล้วกว่าจะรอด
วิ่งตรงเข้าซอยมาก่อนเมื่อกี้ขึ้นมาผมเอง
ไอ้โบรอดพี่ไอ้โบรอดไอ้โบรอด
รอด
เย็บแม่บอกแล้วต้องรีบวิ่งไอ้สัตว์ แล้วมึงวิ่งเริ่มจากตรงนู้นไงไอ้เหี้ย
ไอบีมา บีมา
ก็เลยเสี่ยงหน่อย
มา
ไปพี่
ดีนะ ไปสวนแม่งไอ้สัตว์
รีบไปจอดตรงนี้ยังไงก็ไม่มีคนอยู่มาร์คสามอ่ะจะเห็นทุกอย่างเลย
ไอบอกมาขึ้นมา
เราไม่เข้าไอ้แค่เลยเหรอ
ไม่เราจะไปเข้าไอ้นี้ไว้แต่ว่าไปส่องจะไปจอดตรงนั้นเพื่อส่องก็ได้เพื่อนแล้วแต่
จอดเนี่ยสองนี่เห็นหมดเลย
ต่อสามใช่ไหม
ระวังด้วยนะเพื่อน
จอดแถวสาม
ระวังด้วยนะระวังด้วยนะ
เดี๋ยวกูจะดูทางหลังให้กูจะดูทางมาร์คสามให้
ไอบีมึงรู้ขับเลยมึงขับบีมึงรู้
กูวิ่งนะกูวิ่งนะกูไม่ไปด้วยนะ
วิ่งเลย
มุมกูมันครบพวกมึงได้ทุกจุดเลย อย่าให้โดนจอดล้อนะเว้ย
พอแล้วพี่
เดี๋ยวกูดูหลังให้กูมีแค่ปืนกล
เดี๋ยวไปส่องเองเดี๋ยวไปส่องเอง
มาขับรถ สองนี้ไม่เห็นว่าต้องลงไปอีก
เดี๋ยวกูไปส่องให้เพื่อน
ไปกับมึงเลยเป็ด
เออ มึงดูทำไมให้กูก็ได้เพื่อน
ให้สองนะขับรถ โอเค
เขาหน้าสามแยกอนามัยดูให้หน่อยกูขับรถไปได้นะ
พี่ดูซ้ายต่ำให้บี พี่ซ้ายต่ำให้
คือถ้ามันมีมันจะจอดรถไปไหนวะ
อ๋อน้ำไม้ก็ต้องจอดไว้ข้างนอกมันจอดตรงไหน
พี่กินขอกินแท่งหน่อยพี่
เงียบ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 
ได้เลย
มีรถทางซ้ายว่ะ เฮ้ย
เดี๋ยวมาทำกิฟปะ
เฮ้ยมันจะขับขึ้นไปข้างบนว่ะแต่ไม่รู้มันจะเอาบ้านนี้เปล่า
เฮ้ยกูเห็นข้างบนขับลงมาอย่างเงี้ยวะเส้นน้ำเงินเส้นน้ำเงินอะ
เนี่ย ไม่ตรงเนี้ย มั้งหนึ่งกลัวมันมีคนขับรถอยู่อ่ะเพื่อนดูหน่อยดิ
จากข้างบนลงมาขวา จากมาร์คสามเนี่ยลงไปเส้นน้ำเงินอะ
เงียบดิ
ไม่มี
ข้างบนยอดมีแล้วนะบนสูงเลยอะ
เงียบ โอ้มันชนแล้วอ่ะ ชนละ
อะไรมี
มันชนละมั้งหนึ่ง
แล้วเราทำไมเพื่อน
มั้งหนึ่งชนละครบตีเลยเดี๋ยวกูแวะเอารถก่อน
ไปมีขับเลยขับเลยบีมา
แล้วเรากลับมาเล่นทำไมนะ
บีอนามัยบี
แล้วกลับมาเล่นทำไมเราเล่นกลับมาเล่นทำไม
อนามัยบีอนามัย สุดท้ายเราสามารถไปเหมือนเดิมได้เว้ย
เฮ้ยตรงกูมีทั้งรถดาเซียทั้งรถจี๊ปเฮ้ย
เดี๋ยวไปเอา
กูพาไปกินไม่เอา
ทั้งดาเซียทั้งแบ็กกี้
เดี๋ยวไปเอา เดี๋ยวไปเอาเดี๋ยวไปเอา
เฮ้ย
ได้อยู่บีได้อยู่ได้อยู่น้อง ตรงไหนเป็ด
เนี่ยหน้าผมตรงนู้นใช่
ถนนใช่ปะโอเคโอเคโอเครู้เรื่องรู้เรื่อง
แม่งเสือกเจอรถใกล้กว่าเราไอ้เหี้ย
มาร์คหนึ่งบีมาร์คหนึ่ง
ไอ้ที่ถ้าเราได้รถก่อนนะกูได้แล้วไอ้สัตว์ตรงเนี้ย ห่วยเอ้ย
เออ
อันที่สี่ตัวเลยเหรอ
ใช่ทีมสี่แล้ว เสร็จ
รู้เหมือนกันนี่หว่า
เออมันรู้เหมือนกัน
เฮ้ยตัวยิงมาบีไปมาบีเตียง
มารอพี่ขึ้นรถไปมันไม่เลิกยิงเหรอมารอแบบพี่ขึ้นแบบหลังคาแบบเปิดปลดหัวรถกี้บักกี้อ่ะ
เออ ใช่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  ดีแล้วไม่เอาคันนั้นไอ้สัตว์เอาเพราะว่าไม่แตก
โชคร้ายชิบหายเลยเฮียเรา
สองคันก็ ได้อยู่
ใครรู้พวกอาจจะจบหน้าเราก็ได้
เออก็ถูก
เออ
เฮ้ยไอ้เหี้ยมันตอบอย่างนี้ดูยินดูดิ
เหรอ
เฮ้ย มีคูณ8เหลืออยู่ในนี้อันนึง
ไอ้บอกว่าบอกมียัง
มึง
แจ๋ว
เล่นคนสี่ได้
เอ้ยมีคูณ3ไหมนะครับเพื่อน
อันนี้คูณ6 drop แล้ว
เอาคุณส่งเอาไว้กูเอาไว้กู
คูณ4 drop แล้ว
เมื่อกี้เขาบอกเวมีคลิปแท่งนะ
คนสี่พี่กิน
พูดอะไรเหลือ
กูเอามาเล่นแล้วมึงจะเล่นปะล่ะ
อ๋อเหรอ ไม่เป็นไรเพื่อนเนี่ยคูณ8นี่
พูดอะไรเหลือ
กูเล่นทำได้เป็ดกูมีทำ
เอาเดี๋ยวกูต้องใช้ป่ะ
เจอหมวก2มั้งปะวะ
ไม่เจอหรอ
เซตตำแหน่งกันดีๆ
เออ
แม็กดำใครมี2อันบ้างขอใส่ได้หน่อย
ไม่มีเลย
อย่างเดียวเลย
ไม่มีเลย
โทษ
แต
ปรับ setting อยู่กูต้องสเปรย์คูณ3
่ง M4 ให้เต็มเลยเนี่ย คือถ้าวงมันไปแบบที่บีเคยบอกตรงเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ย เราขับไปลายไอบีก็ได้นะเพื่อนเมื่อกี้กูเห็นมันอยู่ตรงนี้เว้ยแต่มันไม่ได้อยู่ลายที่เราจะไปอ่ะเพื่อนเข้าใจปะ
มันก็เสี่ยงถามว่าเสี่ยงไหมเสี่ยงแต่ว่าอย่างที่บอก
เข้าใจ
เราต้องวัดดวงถ้ามันมีที่เล่นจริงๆอ่ะ
เออ
แต่ข้างบนมันเล่นเหยียบตรงนี้ซะเยอะเลยสัตว์หัวจะขาดก่อนเมื่อไหร่ที่
ที่พยายามมองฝั่งในแมนชั่น
แต่ตอนนั้นที่กูขับเพราะว่ามันไม่มีใครสนใจอ่ะเฉยเลย
โอเคตรงนี้มีคน
แล้วก็ยิง
ยอดเขา
แบบ ติดปลายหลังแล้ว
ก็เขานี้ก็มีคนมาสิ
มันขับลงมาหลุมมันขับลงมาหลุม
ใจหมด
ขับขึ้นไป
เฮ้ยใครยิงโดนรถหรอ
ไม่รู้ กูจะไปโฉบแป๊บนึงนะกูจะไปโฉบไอ้ตรงลายที่เราจะขับ ดูว่ามันมีบ้างในหลุมเนี้ยถ้าหลุมเนี้ยไม่มีกูว่ามันไปได้นะเว้ยคือที่กูดูกับมึงกับบีกูว่ามัน
เออ
ไปได้เว้ย
แจ่มมากเพื่อน
มันค่อนข้างเจ็บ
ลายอะ แต่ราเซียลำบากหน่อยรถจี๊ปแบบผิวสัตว์กูบอกเลยบักกี้รถจี๊ปอย่างผิว ราเซียยังอืดไอ้เหี้ย ถ้าตั้งหลักขับไม่ดีอ่ะ
ไม่มีคนเว้ยตรงนั้นอะ ไอ้ตรงที่เราจะขับไปอะ
ติดรถเพื่อนมา
ไม่มีคน
เออ
บนเขาก็ไม่มี
มาดิเหี้ย
เราไอ้สัตว์
เฮ้ยเราไปเล่นในหลุมข้างหน้าปะไปดิไปดิไปดิ
ไปเล่นหลุม
ไปดิไปดิ
มังหนึ่งกูอะทีมได้
ขึ้นมาแล้วพี่ โอ้มาโบ
แล้วมาแล้วไอสัตว์งง
ทิมในมาร์กหนึ่งเหรอทิมในหลุมเลยเหรอ
มันทางออก
อ้าวมึงจะเล่นอยู่บนหลุมก่อนปะล่ะ เล่นอยู่บนหลุมก็ได้
ไม่รู้ว่าเล่นอยากให้เล่นยังไงกูมึงบอกมาเลย
เย็บดิเย็บดิ มีคนแทงแล้ว
ทางไหน
แทงหลุมทมหลุมมาหนึ่งกูแล้วเล่นกันเราก่อนก็ได้แล้วเดี๋ยวเขาไปชน mark นี้
reset ก่อนบีที่เดิมบี reset ก่อน
เดี๋ยวเราเข้าไปชนนี้
เออ
ได้เหมือนกันได้เหมือนกัน
รับหลังดีๆเลยไอเขาอะ
เดี๋ยวรอบหน้ากูว่าเดี๋ยวให้โบขับ กูไม่ค่อยเก็ต
เงียบก่อน
เสียงรถปะ
เงียบ รถมาทางกู
เออได้ยินแล้วเป็ด
มันวิ่งกลับแล้วไปมันขับกลับแล้ว
เออ
คนขึ้นไปเล่นกับเป็ดคนหนึ่งนะ
เดี๋ยวกูวิ่งออกไปให้ก็ได้
หลุมไอหลุม mark หนึ่งกูเล่นกันเต็มหลุมละ
ไม่ดิ เฮ้ยกูเอง
ตอนนี้เรา move ไปไหนก็ได้ไป move ไปอย่างนี้ก็ได้เหมือนกัน
เฮ้ย เรามุดไปข้างล่างฉีกไปข้างล่างก็ได้
ตรงนี้เราก็สวยนะเพื่อน
ถ้าวงไปข้างล่างถ้าวงไปข้างล่างแล้วก็แค่ขับทะลุมาร์คสอง
ตรงที่บีมาร์คมีคนนะล่าสุดตอนเลยพี่ส่องไปแต่พี่ไม่รู้ว่าไปไหนต่อ
ต่อสมพงษ์กับ ฟูรี่บวกกันว่าบนเขา 100%
ก็พวกที่ลงมาหลุมหรือเปล่าพี่กิน
ฟังโกถ้าเราต้องไปกลางวงจริงอ่ะถ้าต้องการไปกลางเนี่ยที่
ดูเหมือนกันวะ
mark หนึ่งกูอ่ะเล่นได้เหมือนกันเว้ยสวยเลย เข้าไป ตั้งแงบติ่มไว้ได้นะดูดิ
พี่ครับดูเส้นกลางเขาไว้นะ
สวยๆ
เออ
ผมดูเส้นมิลลีให้
รู้เรื่อง
รถมา
รถ
ผ่านกูไปผ่านกูไป บักกี้โบ
เป็ดเก็บบักกี้
บีบักกี้ โอ้ไม่ได้ว่ะเพื่อน
หอเหี่ยวโอ้มันไปเล่นตรงนั้นแล้ว
ไปเล่นจุดต่อละ เฮ้ยจุดนั้นเล่นยากนะเว้ย
เล่นยากมาโดนหลุมยิงมันไม่รู้ว่ามีหลุมมี เดี๋ยวมันก็โดนหนึ่งน็อกอ่ะ เฮ้ยเสื้อเหลือง โดน ลง
ระวังนะ
ลูกเขียวน้อยยิงเยอะไม่ได้
ที่มีเยอะเดี๋ยวพี่แบ่งให้ โตมันอ่ะ
กูเตรียมรถพร้อมหนีกันเดี๋ยว พร้อมเอาออกเดี๋ยวโดนเจาะยาง รถยังมีน้อยๆอยู่
อยากทิ้งคนไว้มาร์กกูอ่ะ
มาร์คสามอ่ะนะ
แต่ไม่มีรถเล่นแล้วเราอ่ะ
มันไม่มีรถเล่นเว้ย อย่าที่
ถ้าจะไปต้องไปถ้าจะไปต้องไปตัวเปลือยเว้ยทั้งสาม
ถ้ามีนะ ไม่ ได้ไงเผื่อเราต้องมูฟเร็ว
สองพองหมด กูจำฟีดไม่ผิดซิกมันเหลือ3นะเว้ย
คือเรายังเล่นไปอย่างนี้ได้เหมือนกันเว้ยเนี่ยอย่างเงี้ยได้เหมือนกัน
กลุ่มนั้นวิ่งขึ้นเป็ด วิ่งขึ้นไปหาที่ตุ้ย
โอเค
เสื้อเหลืองวิ่งอยู่โล่งๆ
บีกูมึงต้องยิงคนเดียว
ใครยิงกูมาไม่รู้
มึงต้องยิงคนเดียวกูต้องดูหลัง กูดูพี่ดูเส้นนี้อยู่นะเว้ยเส้น mark เหลืองอะ
เฮ้ยมันเห็นรถเราว่ะ
กูดูเส้นในเมืองอยู่
เอาเก็บดิ
ล็อก2
ที่ไหนเห็น mark เราวะ
ไอ้ย่าสูงมั้ง
ไอ้ที่ ก็เอาเก็บเลยก็ได้เพื่อน เอาไปเก็บในบ้านเลยก็ได้แล้วมึงค่อยออกมา
นี่แหละเก็บแม่งนี้แหละเป็ด
เก็บได้แน่นะรถไม่ควรถูกจอดนะเพื่อน
รถไม่ควรถูกเจาะ
ใช่
โอ้ยไม่ยิงมาอีกแล้ว
รถเรามีน้อยเพื่อน คือตรงเราเล็บเมามาเล่นเมื่อไหร่ก็ได้เว้ยแล้วตรงกูแค่กูนอนกูก็หลบละกูก็หมดพ้นละ
ตอนนี้ซิกเสียไป ตัวหนึ่ง
โอเคนับคิวฟิตเล่นๆขำๆไปกัน
พี่กินขอกระสุนหน่อยพี่
ต่อไป70 ปี
ครับพี่
เหลือคนสุดท้ายแล้วถ้าจำไม่ผิดนะ
วงยังมีโอกาสตบกลับมาหาเราอยู่เว้ยสูงด้วยนะ
แดงแดกน้ำอยู่ด้วย
ใช่มันยังแดกน้ำหมดเลยเว้ย
เล่นบ้านนี้ป่ะบี
ไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่น
บ้านใกล้เดี๋ยวไปเรียนให้นั้น
เอาเว้ยมาหน่อยว่าวงไอ้เหี้ย
ก็มาดิครับ ก็มาดิมาเข้าหลุมเร็ว ใช่ปะ
เข้าเลยเหรอเข้าเลยป่ะเพื่อน
มาโกดังสองอ่ะเหมือนเข้าได้นะเป็ดสองให้หน่อย
มาสองกูส่องไป
เข้า
พี่กินมา
อ่ะกู
ไปดิไปดิไปดิไปก่อนไปก่อนไปก่อนเร็วเร็ว
ผมพี่กิน พี่กินมาผมให้เป็ดมาทีหลัง
มาสองกูส่องไปไม่เห็นใคร
ไอ้โบมารับกู
กำลังออกข่าวออกไปรับ แต่ส่องละเอียดไม่ได้นะพวกมึงต้องไปจอดเช็คกันอีกทีนะเว้ย
บีเผื่อมีคนนะบี เอาเลยไปบี
เออ
เอาไปบีเอาไป
ไม่มันละเอียดไม่ได้ ครับเพื่อน
มีโอกาสที่จะไม่มีสูงเว้ย
เอาละ
กูไม่เห็นใครเพื่อน
บีช้าหน่อยไม่ทัน
ไป
ไกลๆยิงมา
ไอ้บีไอ้โบเราจะไปมาร์คสามกัน
ทะลุเร็วพี่กิน
รถเสียแล้วทิ้งเลย
จอมีคนเอาไว้
เรารีบมุฟ
เป็ดกูว่ามาร์คสามไม่ค่อยดีนะ
ไม่เราจะมาเพื่อจอดสองไอ้เพื่อนแล้วเดี๋ยวเราจะไปทิมกันเพื่อนเนี่ยทิมขวาเราเนี่ย
เฮ้ยขวากูมีเสียงรถ
พวกมึงเข้าได้ยังมันไม่มีคนนะเว้ยข้างหน้าพวกมึงอะ
ได้แล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวข้างหน้ากูไม่กินเสียงรถจี๊ปใครแง่ๆวะ
ของพวก
ขวาขวาอยู่ด้านหลัง
กูไอ้คือเอาแง่ตรงมึงไม่มีคนเพื่อนมักเหลืองกูอะ
พี่กินไหม
ไป
ไอ้โบตรงเราก็เล่นได้สวยอยู่นะเพื่อน
ได้แต่ว่าถ้าหลังมาเราจะลำบาก
เออ เนี่ยแล้วก็ให้ตรงพวกไอ้โบไอ้บีอะส่องตรงนี้ให้หน่อย
ดูนะ
มักเหลืองกูอะ
มักเหลืองน่าจะมีคนทิมกูเห็นตั้งแต่แรกแล้ว
เฮ้ยมักกี้
กูไม่เห็นอะ
มักกี้บี
ไม่ว่างส่องหลุมมักเหลืองให้เปล่า
ได้แป๊บนึงกำลัง
กำลัง
ไวต้องไว
บี
ไม่งั้นพวกกูตาย
แป๊บนึง ผมบีมุมบีเดี๋ยวพี่ดูหลังให้บี
ไม่เห็นโล่งมีคนอยู่หลังหลุมกำลังวิ่งหน้าหลุม
บอกวะ
เจ็บ
บีนี่บีบีระหว่างนี้บี
เจ็บมาก
เอา
บี
เอา
ไม่มี
บี
มันเข้าหลุมแล้วเหรอ
มันเข้าหลุมมายังเพื่อน
เขานี้บีขอมักสี่
อยู่กล่องหน้าหลุมเลยเจ็บมากปั๊มยาอยู่
เราพูดหลัง
เข้าหลุมแล้วอยู่ขวา
โอ้เข้าแล้ว เยี่ยม
โอเคงั้นเราเอาของเราเนี่ย
ต้องเก็บรถแบบโบ
ซ้ายไปฝั่งซ้ายไปฝั่งซ้าย
ฝั่งซ้ายนะ
ไอ้เลี้ยวขวา
ไปจอดมาสามกูมึงฟังกูมาสี่กำลังจะวิ่งเข้ามาฝั่งน้ำเงินระวังด้วย
เนี่ยฝั่งเนี้ย
ได้แล้ว
อู้เฮ้ยที่เมื่อกี้ถ้าผมคมๆหน่อยผมได้นะเฮีย
เกือบได้บีไอสัตว์
เฮียเสียดายหลุมไว้สัตว์เอ้ย แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเข้าไปตีมันก็ได้ เราจะมีหลุมนี้ให้เล่นอยู่
หัวแตก
เอ้ย
เอาเซรั่มต้องกูไหม
เดี๋ยวกูอยู่กับมึงเพื่อนเดี๋ยวกูอยู่กับมึง
ขยับไปสี่ขยับไปสี่จากสี่ขยับไปสามมั้ง
จากสี่ขยับไปสาม ขับมาเพิ่มเอ้ยโดนยิง
ตัดได้พี่
โอ้ ไม่ได้อยู่หลังคอนเทนเนอร์
ไอ้โบเล่นฟังเสียงแล้วพอถ้ามันมาแล้วหนีแล้วถอยมา
เฮ้ยวิ่งอยู่ มากู
ตัวนัดเดียวเอง
ตอนนึงพี่รอร้านเติมอยู่ ถ้าเติมผ่านมามุมนี้มันเขาตายเลย
เปิมน็อกไหน
ตรงนี้มาพี่มาร์คสี่น็อกตรงถังแดง
รู้เรื่อง
มีคนวิ่งเข้ามาตรงนี้ตัวเปล่าเป็ดมาสาม
เดี๋ยวจากที่พี่ดูนะเขาน่าจะปล่อย
เฮ้ยเพื่อน
มาสามวิ่งเข้าไปตัวเปล่าคนหนึ่ง
รถพังโอ้ยไปนึง หลุมที่บียิงตอนแรกหลุมที่บียิงตอนแรกหลุม mark สี่บีเอาไว้จอดหลังหลุมเพิ่มสองตัวที่เดียวกันนั่นแหละ
ไปเลยเราต้องเคลื่อนแล้วเพื่อน
เพราะไอบีทิ้งรถด้วยประเด็นอะ
รถเสียไปแล้วเออ
ใช่
รถเสียไปแล้วรถเสียไปแล้วคือจอดปุ๊บมีคนเข้ามาสามเลยแม่งกูจะจอดแอบไปตรงนี้เว้ยแต่แม่งแบบมันคือมันเห็นตอนพวกกูมา
คือจริงๆ แม่คือตอนแรกพวกมึงน่าจะขับมาหากูเลย
มันเลยจอดทันทีเลย
เฮ้ยโหชิว
หลุมมาร์กหนึ่งอะได้อยู่นะเว้ย
โอเค
หลุมมั้งหนึ่งมันเข้าไปในหลุมได้ใช่ป่าวะ
ไอ้นี่มันติดกัน
เข้าได้เข้าได้
ดูได้
ไอ้โบเราไปก่อนไหม
ไปดิ มึงว่าเราแต่ว่าเราไปคือถ้าเราเจอต้องเอาเลยนะเว้ย
ไม่เราไม่ได้อยู่ในหลุมเราไม่ได้อยู่ในหลุมเราอยู่บนหลุมก่อนได้ป่ะเพื่อน
โดนที่นี่กด
มีที่เล่นอยู่ได้อยู่ได้อยู่
โด นแค่ที่นี่กดอ่ะ
ลองดูลองดู
ไม่คือเดี๋ยวเราเอารถปิดอะเราเอารถปิดฝั่งเราอะโบ
ลองดูลองดูลองดูลอง
พี่กีนเราต้องเล่นนี้สุดถ้ามีคนเข้ามาตรงนี้เนี่ยพวกกูกับพี่กีนกลายเป็นแบบสองคนต้องฆ่าเลยนะ
เอาง่ายดี
ไม่คือ กูรับพวกมึงมาหมดครบสี่เลยได้ปะ เอาไอ้โบลงดิ ครบสี่เลยได้ไหม
น่าจะพอได้นะน่าจะพอได้นะ
บีแล้วขึ้นครบสี่แล้วเล่นติ่มข้างบนไหม
มา
โดดมาโดดมา
พี่กีนลงพี่กีน ลงแล้วผม
เร็ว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 
มาแล้ว
เร็วตีมาแล้วเร็ว
ไป
เนี่ยเดี๋ยวเอารถบังแล้วเล่นข้างบนหมดเลยเว้ย
เข้าใจเข้าใจ
โอเคมาที่นี่มาที่มาร์คสี่กูเต็มตี้เลย
อย่างต่ำคือสามอ่ะ
เฮ้ย
ใต้ตีเรา
ลงเข้าผม
เอาแล้ว
ทำไม่ได้ว่ะโดนล้านแน่เลยเฮีย
โอ้ยอยู่นะ
ระวังหลังระวังหลังระวังมันเขามันเขา
โอ้ทำไม่ทันเย็ดแม่
โอเค
เขาเจ็บ เฮ้ยใครมีสโมกบ้าง
เพื่อนเราต้อง
เข้าไปได้ข้างในคนหนึ่ง
ดี สมอง สมองไหนเนี่ยเขาต้องเอาวะ
โอ้ที่เดิมเลย โอ้ตีกันมาโก้
เออ
นี่เหลือคนเดียวอยู่หน้ากอง
เห็นแล้วเห็นแล้วยิงได้ยิงได้
เฮ้ย
ฟังกู
ข้างในมีลำโพงหนึ่งคน สวย
ทำได้ป่ะเพื่อน
ตรงนี้มากูน็อกมากูน็อก
วงกลม
กลมกลมกลมโอเค
ใช่ที่เก่าเราเป็ดที่เก่าเราตรงเนี้ยที่เราเคยเล่น
เนี่ยทนวงนี้เว้ยมันจะไม่มีที่ไหนยิงได้เลยเว้ย
ทนไว้ทนไว้ฟังกูเนี่ยปัญหาเราคือกราฟน้ำเงินมึงระวังแค่นั้นเลย ต้องสโมกนะกูมีสโมก4 ลูก ถ้ากราฟน้ำเงินยิงทันทีอ่ะต้องสโมกทันทีเลย
เข้าใจเข้าใจเข้าใจ
ถ้ามาร์คหนึ่งไม่อยู่ในวงแล้วเราเล่นได้สบายเลยเว้ยเพื่อน
เออเข้าใจ
ถ้าจะเล่นแค่ฝั่งเดียว
แล้วหนึ่งมี
สโมกมีกันเปล่าสโมกมีกันเปล่า
มาตีกัน
สโมกกูไม่มีสโมกกูไม่มี
สโมกมีสี่กูดอกให้หมอ
สองมีลูกสอง
ดอกแล้วหนึ่งลูก
โยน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 ให้ผมด้วย
เอาไปใช้ลูกนึงเอาละ
ไอ้เป็ดเอากูลูกนึงเป็ด
เอาไว้ปาปิดตัวเองนะไม่ตอนโดนยิงอ่ะ
พี่มีลูกนึงเก็บไว้อยู่ตรงนี้สโมกกันตรงมาร์คสี่พี่เห็นปะ
ไอ้ตุ้มสโมกชุบแล้ว
ที่เขายิง
มาจอดแล้วผม
หันสวนเลย
เอาอ่านส่วนดิ
ตกใจหมดแล้วหมดยิง
อย่าน็อกนะเว้ย
จะพยายาม
ห้ามน็อกเด็ดขาดนะเพื่อน
เออ
หัวแตก
สวย
วิ่งหนีสองตัวอย่างต่างมั้งหนึ่ง
เดี๋ยวกูมองตึก mark สี่ขาดให้ถ้าตึก mark สี่มีคนอ่ะเราต้อง smoke ปิดลูกหนึ่งนะได้ยินปะ
ได้ยิน
เออเราเปิดมัน
แล้วพูอยู่สองตัวแน่นอนในนู้น
ในหลุม mark 3ใช่ไหมเพื่อน
หลุม mark สามมีสองตัวแล้วแน่นอน
เหลือแค่2 เลยจ้ะ
มี ไม่รู้ว่ามีเท่าไหร่แต่มีสองแน่นอน
โอเค
มีหน้ามีขวาใกล้กับหน้าลึก
สวย รออีกนาทีเดียวเพื่อนนาทีเดียว
เวตีนะเป็ดสำหรับกูนะอย่างนี้ตีได้หมดเลย
โอเคเพื่อนตามนั้น
แค่ต้องรอ
ทีเดียวนาทีเดียว
หลังเคลียร์
ใช่ไหมโบอย่างนี้กูน่าจะโอเคกว่านะ
ใช่ มึงคิดถูกแล้วเพื่อนมึงคิดถูกแล้ว
แล้วเก็บ เราเก็บคิวให้หมดเลยเว้ย
กูสมมติปิดหลังให้ดีกว่าทันแรกเลย
โอเค
หนึ่งลูกเผื่อไว้ก่อนหลังออกต้องยิง
หลังออกแล้วหลังออกแล้ว
กูมอง mark สี่ขาดให้บอ มองให้อยู่บอไม่ต้องห่วง
เป็ดถ้ามีโอกาสกูจะวิ่งไปมากู
บอกแล้วใช่ปะเดี๋ยวกลมๆ
เฮ้ยอาจจะมีคนมาทิมเรามึงโฟกัสก่อนมาแล้วมาแล้ว เมื่อกี้นัดเดียวใจเย็นใจเย็น ต้ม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 เรายิงต้มต่อเราเก็บคิวต้มต่อ เดี๋ยวแม่ M4 ยิงไม่ได้เลยวะไอ้เหี้ย ใครขับรถวะ
เปิดหมด
เฮ้ยไอ้ตุ้มขับรถแล้วเพื่อนมาโฟกัสยิงหน่อย เอามา เจ็บ
อ๋ออย่าบีตัดปากกระบอกปืน
เฮ้ยมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งที่ไหนวะ
กูต้องเก็บของมันกูต้องเก็บของมัน
กูมองเปิดมุมขาดให้
กูต้องเก็บเหมือนกันกระสุนกูน้อยมาก
กูเสียวมันรักไก่วะ
ได้สัตว์เบอร์รี่ยัดแม่
สวยบีน้อง
กระสุนกูน้อยเป็ดกูต้องเก็บบ้าง
สวยบีมากสวยมาก
ยิงลำพูให้หน่อยได้ปะกูจะข้ามอีกนิดนึง
แป๊บนึง เฮ้ยบี
แป๊บนึงไอ้บีทุกเก็บของอยู่
ใจเย็นก่อนดิบี ใจเย็นก่อนบี
กระสุน AK เยอะปะเป็ด
กูมองว่าต้องรีบไปเซ็ต
ไม่เยอะไม่เยอะไม่เยอะ
บีเดี๋ยวพี่ไปด้วยเดี๋ยวพี่ไปด้วยแต่ให้เพื่อนมาเซ็ตก่อน
ไม่ใครมี flash hider ปะ
ไม่มีกูอยากได้ยาน้ำอ่ะ
มีกูมีเอาไปดับแล้ว
อยากได้ยาน้ำอ่ะ
จากนั้นนี่บีเอาไปกับพี่ป่องนึงพี่เหลือป่องท้ายแล้ว
เฮ้ยกูมีไฟอยู่3ลูกไอตรงใต้ตีนกูเดี๋ยวกูเล่นเอง
อ่ะปีจะทำอะไรบอกเป็ด
เดี๋ยววิ่งไปมาสาม
มึงฟังไปหมดเลย
มา
กูจะชวนไปอยู่
จะโดนลำพูนยิง
เนี่ยกูดูให้อยู่ลำพูนน่ะ
จะโดนลำพูนจากมาสามยิงมันจะเห็นเรา
กูดูให้อยู่แต่กูไม่เห็นนะเว้ยถ้ามันวิ่งถ้ามันอยู่ขวา
โอ้
ใช่มันอยู่ขวาแน่นอนเอ้ยมุมดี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 
มุมมันน้อยมุมมันน้อย มุมมันน้อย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 
เมื่อก่อนมันยิงได้อันนี้กูเพิ่งเห็นมุมนี้
อ๋อ
เฮ้ยมึงโผล่ใกล้
โฟกัสไอบีเคลียร์ข้างหน้ากูจะดูหลุมเปิม
กูตามมึงอยู่บีกูตามมึงอยู่ เข้าใจ
เฮ้ยมาผมนี่จอดอยู่นี่จอดอยู่นี่ มีมอเตอร์ไซค์
กูเห็นแล้วกูเห็นมอไซค์บี
เคลียร์ตัวเองก่อนไม่เผื่อมันมีงู
เฮ้ยนะผมวิ่งอยู่
บีเห็นฮะ ใจเย็นใจเย็น อย่าเปิดมุมมากรอเพื่อนมัน แค่รอเพื่อนมันแค่รอเพื่อนมันมา
รอแล้วเว้ยเผื่อมีงูอยู่ใกล้เรา
จากมินิฟูออโต้ว่าไหนเฮีย
เงียบดิพวกมึงต้องเงียบเว้ย มันรู้ด้วยว่าพวกมึงออกไปอ่ะ
เออ
เออเข้าใจ
ดูได้
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วเดี๋ยวที่บนเขา MG ข้างบนอ่ะ
ออด ตัว MG ยิง MG อยู่ในหลุมหน้าเรา
สโมก MG อ่ะ
Buggy
ไม่มีอะไรมากเว้ย
ฟังกู
เรา
ฟังอยู่แบบ
buggy ยังเหลือยาง
ที่ข้างลำพูนใช่ไหม
ใช่
ได้ยินป่ะ
เฮ้ยเปิร์หมุดโดนแล้ว
ไปเล่นหลุมหลังมันยังได้เลย
ไปเล่นหลังหลุมมันดีกว่า
ไปเล่นหลังหลุมมันสวยกว่ามาร์ค
ฟังกูตอนจะไปอ่ะขับอ้อมไปอย่างนี้ไปได้แค่2คน
มีแค่คันเดียวเหรอ
ใช่
มีรถของไอ้นั่นอยู่อีกคันหนึ่งอ่ะแต่ว่ามันไม่รู้เอาได้ไหม
โอ้โห ไม่ได้ได้แค่คันเดียวเพื่อน
งั้นพวกมึงไปกันเลย2คนนะแท็กเกอร์
ให้ไปตอนไหนเป็ด
ตอนนี้แหละ
คือมึงฟังกูก่อนนะเดี๋ยวกูบอกข้อมูลก่อนนะ อันเนี้ยอย่างเงี้ยมีคนนะเพื่อน
แล้วหลังหลุมก็มีเหรอ
หลังหลุมนี้ไม่ชัวร์แต่มันอยู่แบบตรงหินนะ
เอาง่ายๆกูจะไปจอดกล่องมาร์ค3แล้วกัน โอเคไหมส้มขวาไม่มีถูกปะ
ตุ้มขวาไม่มี
มาพี่กิน
เมจิกเคลื่อนเมจิกเคลื่อน
จะไปแล้วบอก
เอาไปออก
เมจิกเคลื่อนไปหมดเลย4คัน
เพราะหมูน้องก็เดินโบมาเอาดิ
มาผมมาแล้ว
พี่กินมาต้อง
หมด
ไปเพื่อนไป
โบหมด
รอเพื่อนมาได้
แฟดใส่แฟดใส่แฟดใส่
ไปใส่ส่งเวลาบี
โบ
ส่งเวลาไว้พี่ใช่
เรามีรถเราวัดดวงได้เพื่อน
กูต้องการให้พวกมึงมาช่วยกูตอนนี้เลย
เพื่อนสโมกอยู่เพื่อนสโมกปิดหน้าหลุมอยู่
ไปเพื่อน
กูสมมติปิดหน้าหลุมแล้ว
วัดดวง
ใช่สมองแล้ว
ฟังพี่กินถือปืนผมจะแฟดสแปมให้เพื่อนมาหา
คันนี้โบคันนี้
ไป
ไปได้ไปได้
มันไปเองมันออกมาไม่ได้
มากไป
พวกกูมา
ผมสมมติปิดให้เพื่อนพี่กินผมสมมติ ไม่โดนยิง
เฮ้ยรถพวกกูระเบิดต้องต่อนี้
มาลงมา
โดนพี่มากู
ไม่กูต้องมาซ้าย
อย่ารีบมันมีออปชั่นมันไม่ได้ดู
ปั๊มยา
ฟังผมมีเนต2ลูกเดี๋ยวผมปาเข้าไปให้โบปาพร้อมกูดิ
เอาหนึ่ง
ขวาสุดตัวหนึ่งกับชิดลึก
โอเค
ต้องปั๊มยาต้องปั๊มยา
หน้าลึกหนึ่ง
เฮ้ยฟังกูแค่ดูไว้ก็ได้แล้วเล่นข้างบนหลุมอ่ะไอ้สวย
เฮ้ย
โบหยิบระเบิดโบหยิบระเบิด
แล้วอยู่แล้ว
กำแก๊ก
หน้าลึกโดนไป หน้าลึกกูไปแล้วรอไฟโดน
น็อกขวาน็อก
เฮ้ยดึงกูก่อน
กูดึงเอง
บนหัวมี
ฟังผมเข้าไม่ได้เว้ย เข้าไม่ได้
เล่นข้างนอก
ฟังกู
เล่นข้างนอกเลย
วนตีซ้ายแค่นั้น
รอก่อน
รอ reset
reset ขอ reset ของก่อน
มีตี้อยู่บนหัวเราตอนนี้
เฮ้ยแล้วใครดึงไปเลยกูสี่ก้อนเนี่ย
อ๋อกูไม่ได้ใช้อะไร
มีตี้อยู่บนหัวเราเพื่อนใจเย็นปิดเกมแล้ว
แหมมาดิเหี้ย
สวยมากบี
วนซ้ายคือทางไหน
เนี่ยซ้ายทางหน้ามึงเนี่ยหน้ามึง
นี่ทางนี้นะเห็นนะโอเครอมาขยับมา
ใช่
ขอปั๊มยา
กูออกขวาคนเดียวได้ไหม
ได้
ได้ ก็ชิด
แฟดขึ้นไปก่อนไหมแฟดขึ้นไปก่อนไหม หรือจะขึ้นเลย
เฮ้ยมัน
กูไปให้
ไป
กูไปลูกนึง
แฟดหน่อยแฟดหน่อยแฟดหน่อย
ไปแล้วพี่ตามอยู่เป็ดพี่ติดมึงเลยพี่ติดมึงเลย
แง้มเลยแง้มเลย ไอ้กายยิงกูมา
เฮ้ยบนเขาเราต้องถ่วงเวลาป่ะเป็ด เออเป็ดบนเขาเดี๋ยว
มันอยู่ไหนวะ
เป็ดเห็นสโมองปะ
เห็น
กูยิงเจ็บมากนอนอยู่
โอเคพวกกูเข้าจุดแล้วพวกกูเข้าจุดแล้ว
ต้องรอวงหน้าว่ะต้องรอวงหน้าว่ะ
หัวแตก จะน็อกเจ็บมาก
เราวงหน้าพี่วงหน้า
มากูสองตัว
พวกกูเข้าจุดแล้วเพื่อนทนไว้
กูก็สบายกูก็สบาย
ตัวหน้าบี
รอ
ฝั่งกูเว้ยตอนนี้แค่เราวงท้ายเว้ย
เฮ้ยอยู่หน้ากูเลย
หน้ามึงคือเราเอาได้ป่าวะ
ข้างบนจะลงจะขับดาเซียลงฟังกูข้างบนจะขับดาเซียลง
เราไม่ยิงได้ปะเราให้เมจิกยิงแล้วเราตบเมจิกได้ไหม
เอาได้นะเฮ้ยดีนะยี่ห้อเราไม่ยิงตัวบอล
ผมยิงเองคนเดียวจบ
เอาได
ถ้ามึงยิ้งกันหมดอาจจะน็อกหมดแต่กูยิงคนเดียวพอ
โบ มาโบกูแฟดกูโดนโบแฟดกูโดนแฟดกูโดนโบเอาดิ
เห็นแล้ว
ไม่ใช่มั้ง
เฮ้ยหน้ากูมาขับรถมา จอดป้อมจอดป้อม
เราสอง
จอดป้อมจอดป้อมจอดป้อม ป้อมมาสามจะแจงพวกมึงระวังด้วย
ยื้อไว้ยื้อไว้ยื้อไว้แค่นี้พอแค่นี้พอยื้อไว้
ชนเราชนเราชนหน้ากู
แต่พี่อยู่กับมึงแต่พี่อยู่กับมึง
พี่เราแค่นี้เราแค่นี้เราแค่นี้ เราแค่นี้เราแค่นี้ไอ้บีดูขวาแล้วพี่เราเล่นซ้ายเราเล่นซ้าย
ยิงกดอยู่ยิงกดอยู่ยิงกดอยู่
เราเล่นซ้ายเราเล่นซ้าย
แต่เรามันช็อต
หัวแตก
ระเบิดระเบิดระเบิดดิพี่กิน
ระเบิดกูระเบิดกู
ไม่มี
โอเคโอเคผมระเบิดเอง
มัน reset ชุบป่ะ
มันระเบิดใส่กู
ไม่ชุบผมฆ่าไปสองแล้ว ซ้ำไปแล้วพี่
เฮ้ยอยู่หน้ากูอยู่หน้ากู
เอาได้ป่ะเพื่อน
เอา
รออีกตัวหนึ่ง
ฟังกูขวาตีตัวฉีกแล้ว ฉีกหลังครับ ขวาขวาฉีกหลังครับ
หมด
ขวา
เฮ้ยขวายิงได้เลยพี่
ขวาฉีกสี่ตัว
ยิงได้เลยพี่กินยิงได้เลย ยิงได้เลยยิงได้เลยฟรี
ฟังพี่มีเศษหนึ่งมีเศษหนึ่ง
โอเคโอเค
ครับพี่
เอ้ามี9 คนมี9 คน
ครับพี่ครับพี่
เอางี้เดี๋ยวกูกลับมาดูเศษให้พวกมึงได้ไหม
โอเค
เด็กจะอยู่ไหนวะ
กูไม่รู้เดี๋ยวกูดูเศษให้
อยู่บนเขาไม่ก็มาร์คสามอ่ะ
เสร็จตายแล้ว
เฮ้ยมาแล้ว
ชัปเปอร์น็อกตัวหนึ่ง
โอ้ยนักหนึ่ง โอ้โห
เจ็บเลยหัวแตก อยู่ป้อมขวาสองตัวแล้วมั้ง
ป้อมซ้ายตัวหนึ่ง
กูตาม
ป้อมซ้ายหนึ่งตัว
ซ้ายหนึ่งขวาหนึ่งซ้ายหนึ่งขวาหนึ่ง
วงข้างตัวซ้าย
หัวแตกหัวแตกป้อมขวาหัวแตกอีก
เข้าใจเข้าตัวซ้ายก่อนนะ
กูเล่นให้กูเล่นขวาให้กูเล่นขวาให้ยาวๆเลย
วงเราวงเราวงเราชิวๆเลยเพื่อน
เราฆ่าซ้ายก่อน
อีกแชมป์เว้ย
กูขอเก็บเออาร์ก่อนนะ
ได้ โอ๊ยตัวขาเจ็บตัวขาเจ็บ
เก็บเฟอร์เดย์ดอน
มันเอาที่กูได้ป่ะเพื่อน
โอ้โห
ได้ละได้ละ
ขึ้นมาหาพี่ขึ้นมาหาพี่ไม่ตกไปสองขึ้นมาขึ้นมา
โอเค
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ล็อกไว้บอกคุยกันด้วยแล้วมองตรงไหนกันอยู่
กูดูซ้ายอยู่
โผเอาซ้ายกับพี่ขาดเป็นเอาขวาไปน้องเคปะ
ได้เดี๋ยวผมไปเรื่องไอบี
ซ้ายวิ่ง
ขวายิง ตายเลยตายอีกตายอีกเหลือยังไม่ลงเหลือยังไม่ลง รอให้รอไปแถมลูก
เป็นทางผีเหี้ยมาดิสัตว์ ไอดี
กูตั้งสถานการณ์หน่อย เผื่อมันจะพลิก เผื่อมันคิดว่าเราจะหาทางมัน
ตายยังเหลือ
เหลือหนึ่ง
เห็นแล้ว
โอเค
ขวาหนึ่งซ้ายหนึ่ง
ยาน้ำมันไหลอยู่
งั้นกูไปปิดซ้ายกับมึงกูไปปิดซ้ายกับมึงโบเหมือนเดิมเหมือนเดิม
บีกูอยู่บนหัวมึง
โอเคกูเลี้ยงขวาหลังป้อมมันจะออกมาโดนแดง
หนึ่ง วิ หนึ่งวิหนึ่งวิหนึ่งวิ
น่าจะหมวกหายแล้วเป็ดตัวขวา
เฮ้ยเพื่อน
เฮ้ยถ้าเราต้องการแต้มเปล่าถามแค่นี้แหละ
ไม่แค่นี้พอแล้ว
ไม่ต้อง
โอเค
เราอิ่มแล้ว
โอเคตามนั้นไม่เดินปล่อยมันตายโซนไปเลย
อย่า เอาแต้มอย่าเอาแต้ม อย่าเอาแต้มไปเพิ่มให้มัน เป็นไก่โชว์แม่ง
คีย์บอร์ดหลุด
เปิดแล้ว
เป็กบาหลุดเฮ้ย
ไอ้โบแต่ป้อมซ้ายนี่คือมีชัวร์ฮะเห็นนะ
ชัวร์อย่างนั้นหนึ่ง
เอ๊ะ
โอเคโอเค
ตายโซนแล้ว
ตายแล้ว
แอบเข้าไปข้างในหมดเลย
เต้นโชว์ไปทีละ
เฮ้ย มันปั๊มยาวเหรอ
เออ
มันปั๊มหรือมันนอนอยู่ระเบียงเอ้ยขอบรั้ว
ก็เป็นได้เช็คดิ
เฮ้ยไอ้โบฉีกซ้ายมากับกู
รั้วบีระวัง
เจ็บ
ไอ้เหี้ย
วิ่งมาเต้นอยู่ขอบวงใช่ไหม
นะเพื่อน
ได้เล่นแล้ว
เจ็ดพี่
3 3
ใช่
สอง
9 6 7 16 7 7 หรือ16